เฉินหลง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฉินกวนซี
เฉินอะไร เฉินเท่าหนานไม่รู้แล้วเฉินไหนอ่ะอ่ะ
ไม่ไม่ใช่เท่านั้น
อ่ะ
เขาก็เลยมาต่อต้านกัน
อ่า
เขาเลยเผาทิ้งปิ่นทั้งเรือ
เผาฝิ่นทิ้ง
ก็เลยเกิดเรื่องใหญ่ไง
อ่า
เพราะว่าทำลายทรัพย์สินของมัน
อ๋อแล้วก็ลบกันเลย
ก็เลยโปรตุเกสก็เลยขอยึดไปที่มาเก๊าเกาะเล็กๆ
อ๋อ
อังกฤษก็เลยได้อังกฤษได้ฮ่องกง
อ๋อโปรตุเกสได้หมากเก๊า
สะบัดน้ำออกกัน
สะบัดออกไปอีกสิ
เออโอเค
ฟันเข้าตา
ฟันเข้าตา มีแต่ความรักเข้าตาควันเข้าตาไอ้นี่ฟันเข้าตา
อ่ะแล้วไงต่อ อ๋อที่บอกว่าพวกฮ่องกงกับหมากเก๊านี่โดนไปเก้าสิบเก้าปีใช่ป่ะ
ยาสีฟัน
ชี้อย่าทำอย่างนี้
ก็เลยโดนสมัยนั้น
อะไร
มึงอย่าทำอย่างนี้
ดรสุญญเซนปฏิวัติสำเร็จ
อะไร
อ่า
ตอนที่มันยึดนี่
หนู
ไม่เป็นไร
ยังไม่สำเร็จ
ล้างมือแล้ว
ไม่เป็นไรนี่แค่ฟันเดี๋ยวที่เด็กขี้
นะ
อ๋อ
เจอกัน
โดนไหนพวกซูสีแต่เอามันเล่นแร่เล่นงอนกันอยู่
อืม
มาวันดีไอ้ไอ้ดรสุญญเซนมาวันดี
อืมเหมือนว่าปลดล็อกให้ใช่ป่ะ
ไม่ได้ปลดล็อกให้ บอกแล้วต้องทำสัญญา
เอาไม่อ่านเหรอ
คุณจะยึดก็ต้องไม่เกิน 99 ปี
อ๋อคือไม่ได้ให้ขาดถาวร
อย่านั่งแรงอย่านั่ง
ต้องคืน
อืม
สมาเก้าเหมือนกัน
อย่านั่งแรง
อืม
มาพอพอมาถึงปลายพวกเรานี่ก็ได้คืนกันไง
อ๋อพวกฮ่องกงหมาเก๊าอะนะ
อืม
ยา
แล้วไต้หวันนะ
ยา
ได้
ยาเย็นอะมีป่ะ
ไม่มี
ยามเย็น
ไต้หวันเกิดจาก จีนคอมมิวนิสต์
อืม
ร่วมกับเจียงไคเชก
อ๋อ
ตอนนั้นดรสุญญเซนตายไปแล้ว
คนอคติเวลาแปรงฟันปลอมมันจะมีเศษแครอทชอบ
อืม
เศษอื่นไม่ว่าเศษแครอท
ไม่รู้จะหยิบไปหรอมันมีแค่
เขาไม่แก่ก็แบบนี้เพิ่มเพิ่มไว้อย่างดี
เมาเซตุงก็เลยบอกให้เจียงไคเชกมึงไปหลบไปอยู่เลยเกาะซะ
หนูเอาใส่แก้วเลยแล้วหนูก็เทน้ำ
อืม
มึงอย่ามายุ่ง
แล้วนั่งดูมัน
ถ้ามึงยุ่งกูเอามึงตายหมดเลย
อ๋อคือให้เป็นหลบไว้ก่อน
มีมัน
เดี๋ยวแกงเอาเข้าตู้เย็นไหมก็ได้เนอะ
เข้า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 ตู้เย็น
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวไว้ก่อนข้างนอกก็ได้
เอาตู้เย็น
เดี๋ยวมึงกินอีกฮะ
เอาก๋วยเตี๋ยวเหรอเอาไว้ข้างนอกก่อนก๋วยเตี๋ยวเอาไว้ข้างนอกเดี๋ยวเจ๊ปุ้ยเขาจะกิน
หน้าให้เด็กก็สั้นเลย เมื่อก่อนนี้สั้นกว่านี้ หน้าเมื่อก่อนนี้หน้าให้ติเวียงนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเก้าอี้ไปนั่งนอกไป
ไม่รู้
อ่ะ
นั่งเออ
เอาหลังมา
ไอ้โกบอกเมื่อก่อนนี้น่าจะจิกสั้นมาก
เอาไงต่อ แล้วทำไมเป็นไต้หวัน
ยื
เดี๋ยวนี้หล่อมาก
ก็
โอ้โหดู
พวกชาวฮกเกี้ยนมันเป็นแบบพวก พวกเขาว่าพวกชาวนาอะไรพวกเนี้ย
ถ้าอย่างนี้มึงไปข้างในเลยไหมถ้าไม่ได้อะไร ถ้าคุยไม่ได้เนี่ย
เบาๆเขาก็เล่าอยู่ขาดตอน
เออเขาคุยไอ้ชี้เดี๋ยวเสื้อมันยืด
โอ้ยเจ็บมันเกา
อ่ะต่อต่อ
มันก็มา
ไม่ได้
มันก็เกาใช่ไหมอุ๊ยเจ็บ
อ๋อคือ คือซุนยัตเซนนี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นจีนทุกวันนี้ใช่ไหม
มันกัด
มาจากคณะปฏิวัติ
ไอ้ โอเค
เขาไปเรียนฝรั่งเศสกลับไปไปเมืองเมืองเมืองจีนก็ไปปฏิวัติก็ไปชุดสีดาว
ไปนอน บ้าน
อ๋อ
ไม่เอาบ้านนั้นแล้วไม่อยากไป
อยากไว้
อะรุ่นเดียวกันเหรอ
อยากไปไม่ถูกชะตากับบ้าน
ใช่เหรอ รุ่นเดียวกับซูสีไทเฮาเหรอ
ไอ้บ้านใหม่ที่เจ็กซื้อแม่งโคตร
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วที่ครับเดี๋ยวที่เจ็ดจะย้ายไปนอน
โหโคตรน่ากลัวเลยหน้าต่างแม่ง
บ้านไหนบ้านที่
เช่าอ่ะ
จะขึ้นไปไปดูไปดูไปดูที่พาไปดูโกดัง
โกดัง
เออที่ห้าหลังอะ
โกดากี
น่ากลัวป่ะพี่
น่ากลัวมาก.